สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลนานาชาตินะครับหลังนักตบสาวทีมชาติไทยเอาชนะนักตบสาวบัลแกเรียไปอย่างงดงาม3เซตรวด 25-20 25-22 25-20 ในศึกเนชั่นลีกวีคแรกนะครับเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมแล้วแฟนวอลเลย์บอลนานาชาติเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร ตามไปดูกันนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับช่างเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทย หวังว่าคุณจะทำให้ดีที่สุดรักจากฟิลิปปินส์ เม้นถัดมานะครับผู้เล่น6คนแรกที่ไปเล่นต่างประเทศช่วยได้มากเลย การรับแล้วก็การงัดบอลดีขึ้นกว่าเดิมมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง2ตัวบล็อก ที่เล่นในญี่ปุ่นนั้นป้องกันแล้วก็ควบคุมพื้นที่ได้อย่างมหัศจรรย์จริงๆอัชราพรแล้วก็ชัชจุออนทักษะการตบบอลก็พัฒนาขึ้นมากเช่นกันเม้นถัดมานะครับฉันรักทีมวอลเลย์บอลสาวไทยความคิดเห็นถัดมานะครับทีมไทยชุดนี้สามารถช่วยให้พวกเขาได้ปรากฏตัวในโอลิมปิกเป็นครั้งแรกของพวกเขา เรารู้มาตลอดว่าพวกเขาเป็นนักสู้ โดยเอาชนะทีมแกร่งอย่างอิตาลีแล้วก็บราซิล3เซตรวด นี่เป็นการเริ่มต้นที่สดใสสำหรับพวกเขากับชัยชนะเกมแรกยินดีด้วยเม้นถัดมานะครับดีใจมากที่ทีมไทยชนะ ขอให้พวกเขาประสบผลสำเร็จมากขึ้นในเกมถัดๆไปจากอิหร่านความคิดเห็นถัดมานะครับทีมไทยมีผู้เล่นที่ดีได้เห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนหลังไปฝึกแล้วก็เล่นที่ต่างประเทศ เม้นถัดมานะครับสู้ๆทีมไทยจะสนับสนุนคุณตลอดไป ชนะทีละนัดจนกว่าจะบรรลุถึงถ้วยรางวัลนั้น รักจากฟิลิปปินส์เม้นถัดมานะครับทีมจากประเทศไทยมีตัวเล็กกว่ามากแต่การบล็อกนั้นดีกว่ามากเม้นถัดมานะครับทุกคนที่เล่นหรือรู้จักวอลเลย์บอลเป็นอย่างดี จะบอกว่าเคล็ดลับในการชนะเกมนี้ของไทยหรืออาจจะเป็นแมตช์ที่กำลังจะมาถึงของพวกเขาก็คือสไตล์การเล่นของพวกเขา ให้เครดิตมากๆในความสามารถในการเซตบอลของพวกเขา การเซตบอลเร็วต่ำของพวกเขาเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่า ทำไมวอลเลย์บอลไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสูงล้วนๆกับการตบอันทรงพลังเท่านั้นแต่ทั้งความเร็วแล้วก็ทักษะในการเล่นก็มีความสำคัญเช่นกัน หลังจากที่ซุปเปอร์สตาร์นุสลาต้อมคำลาออกจากทีมชาติไทยโครงการวอลเลย์บอลของพวกเขา ก็สามารถปั้นตัวเซตเตอร์ที่ยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งในนามพรพันธ์เกิดปราดขออวยพรให้ทีมไทยทีมนี้ มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเม้นถัดมานะครับขอให้ประเทศไทยโชคดีในเนชั่นลีกปีนี้ รักทีมไทยความคิดเห็นถัดมานะครับสวัสดีผมเป็นคนบราซิล ไทยเล่นได้ยอดเยี่ยมเลยว้าว ดีใจมากที่เห็นพวกเขาชนะ ยินดีด้วยความคิดเห็นถัดมานะครับขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยกับการเล่นที่น่าทึ่ง หวังว่าจะเจอทีมคุณในการแข่งขันรักจากตุรกีความคิดเห็นถัดมานะครับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยกำลังเติบโตขึ้นได้อย่างไร ขอตบมือให้เลยเม้นถัดมานะครับจะชนะหรือแพ้ฉันยังคงชอบดูทีมไทยเล่น มีความสนุกที่ได้ดูพวกเขาเล่นเม้นถัดมานะครับรักทีมไทยยินดีด้วยนะสาวๆความคิดเห็นถัดมานะครับฝีมือแล้วก็ผลงานของทีมสาวไทยนั้นน่าทึ่ง พวกเขายังยิ้มเหมือนรุ่นพี่เลยความคิดเห็นถัดมานะครับน่าอัศจรรย์กับไทยแลนด์ในนัดเปิดสนามวอลเลย์บอล รักมากจากโมนาโค ขอให้จิตวิญญาณของการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปความคิดเห็นถัดมานะครับด้วยเทคนิคแล้วก็จิตวิญญาณของการต่อสู้นี้ผมนึกไม่ออกว่าจะเป็นอย่างไรถ้าสาวไทยสูงกว่านี้ พวกเขาอาจจะเป็นทีมที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ความคิดเห็นถัดมานะครับผลงานทีมไทยสุดแสนประทับใจ ดูเหมือนว่าเราต้องการผู้เล่นจากไทยในลีกตุรกีเพิ่มขึ้น การป้องกันที่ยอดเยี่ยมแล้วก็การเซตที่รวดเร็วความคิดเห็นสุดท้ายนะครับพวกเขาแข็งแกร่งด้วย3ซุปตารุ่นเยาว์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือตัวบล็อกที่น่าเกรงขาม แล้วก็ลิโบโลอย่างปิยนุช